การรัฐบาลให้สิทธิพิเศษในการซื้อขายสินค้าและบริการทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์มากมาย แต่ทราบหรือไม่ว่ามีข้อจำกัดในการใช้สิทธิ์ด้วย โครงการคนละครึ่งพลัสที่กำลังดำเนินการอยู่มียอดใช้จ่ายของประชาชนในวันที่ สิบหก กว่า สามจุดห้า หมื่นล้านบาท และมีร้านค้าที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการสำเร็จแล้วกว่า เก้าจุดสอง แสนรายนี่เป็นข้อมูลที่น่าตื่นเต้น แต่ทราบหรือไม่ว่าการใช้สิทธิ์ในโครงการนี้มีข้อจำกัด นายวินิตวิเศษสุวรรณภูมิผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวว่าการใช้จ่ายในโครงการนี้จำกัดไว้เฉพาะการซื้อขายสินค้าและบริการที่เฉพาะเจาะจงเช่นบริการนวดสปาทำเล็บทำผมและขนส่งสาธารณะซึ่งไม่รวมถึงสินค้าหรือบริการบางประเภทเช่นสลากกินแบ่งรัฐบาลผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์และบริการชำระเงินล่วงหน้า และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดการใช้สิทธิ์ต้องเป็นการซื้อขายแบบพบหน้า face to face โดยต้องมีการสแกน คิว อาร์ Code จึงจะได้รับสิทธิ์ซึ่งหมายความว่าการซื้อขายออนไลน์หรือผ่านคนกลางอาจไม่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการนี้ สำหรับผู้ประกอบการที่ให้บริการนวดและสปาให้ตรวจสอบข้อมูลในแอปพลิเคชันถุงเงินให้ตรงกับใบอนุญาตเพื่อรับการอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการอย่างรวดเร็ว โครงการนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับประชาชนในการรับสิทธิพิเศษแต่ก็มีข้อจำกัดที่ควรทราบเพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดคุณคิดว่าการจำกัดประเภทธุรกิจและการใช้สิทธิ์แบบพบหน้าจะมีผลกระทบอย่างไรกับธุรกิจขนาดเล็กหรือผู้ประกอบการออนไลน์อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น